แค่นั้นแหละไม่จะชุบวะ โอ้โหหนาวเลยค่ะ ไม่จะชุบ
Triple kill.
นี่ ผมหน้าตายเลยที่สมหน้า สมหน้าสมหน้าเฮียน่าเกลียดน่าเกลียดนะกลัว สมหน้าสมหน้าเฮียสมหน้าสมหน้า ก็ดีหมด เฮีย เฮียชุบได้ไม่ชุบไปหาปัญญาอ่อนเฮีย ชุบได้ไม่ลงมาชุบไอ้เฮีย เฮียเล่นเมก้าไว้หา โอ้ แล้วก็
ช่วยด้วย
แล้วมึงจะมาอยู่ทำไมบนบ้านนะ เฮียตอนแรกกูก็รู้ว่า เหลือแค่นี้คนเดียว อ่ะ แล้วกู เฮ้ยเบอร์หนึ่งคนเดียวอ่ะ
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
ชุบได้ไม่มาชุบไปหาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
ท่านทราบ
สมองแม่งเล็กเท่าขี้มดเหี้ยเนี่ย ไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะสมองเล็กเท่าขี้มดจริงอ่ะ แม่งสมองเล็กเท่าขี้มดเลย ไอ้เบอร์หนึ่งอ่ะสมองเล็กเท่าขี้มดของแท้อะ ขี้มดยังใหญ่กว่าสมองมาเลย
ท่านทราบหรือไม่ว่าหลังจากที่อินโดได้ท้าทาย Apple ด้วยการแบนไม่ให้ขาย
ฮะ
iPhone 16 ในประเทศ เพราะไม่ยอมตั้งโรงงานผลิตในประเทศเหมือนกับแบรนด์อื่นๆ
บัมบัมกัน
Apple ก็ขอต่อรองด้วยการเสนอเงินลงทุนถึง 100 ล้านดอลลาร์ แต่อินโดก็ยังปฏิเสธ บอกว่าต้องมาลงทุนอย่างจริงจัง
มากินก็ได้แม่กินแล้วนะแม่
นี่คือนักเตะเกือบจะทั้งหมด
พิจารณาและ สิ่งที่
กินเลย
ในกิจกรรม Retro Star
ที่บอ กว่า
กินเลยกินเลยยังไม่กินเลย
เพราะอีกบางส่วนก็จะเป็นไอคอนกับฮีโร่ครับและนี่ก็คือ 11 นักเตะที่ดีที่สุดจากกิจกรรมนี้และ
เรื่องที่ว่าฉันไม่สามารถรองรับได้ประเทศที่มีประชากรมากเป็นอันดับ 4 ของโลกประเทศที่มีทรัพยากรมหาศาลแต่กลับไม่สามารถผลิตรถยนต์และจักรยานยนต์ถึงความไม่
ถ้าถามว่าผมเลือกจากอะไรก็ต้องตอบตรงนี้ไว้เลยว่า ผมเลือก
ของตัวเองได้และ
ตามใจ 4,534 ล้าน FC Coin คือค่าตัวของพวกเขาทั้ง 11 คนที่ผมจะต้องจ่ายเพื่อที่จะได้เล่นพวกเขา จนถึงตอนนี้นี่หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับผมว่าผมทำ full team Retro Star หรือว่า full ตู้เกมมาเล่น
ล้านดอลลาร์
เพื่ออะไร
ว่าอินโดมองว่าอย่างไรความจริงก็คือ
แล้ววันนี้ผมจะใช้ทีมนี้ทำ4ภารกิจจากวงล้อ และถ้าผมทำไม่สำเร็จ ผมจะเปิดแพ็ค Retro Star Limit Pack Pro และย่อยนักเตะทิ้งตามจำนวนภารกิจที่ไม่สำเร็จ
อื
ทำไม เจนันเกมมิ่งรับเติมเกม
ใจ
FC Mobile ถูกกว่าเติมเองเยอะ ที่สำคัญปลอดภัยเติมไว อินฟูระดับประเทศใช้บริการและแนะนำมากมาย นอกจากนี้ยังมี eFootball ROV Free Fire และอื่นอีกมากมาย ติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage เจนันเกมมิ่งหรือแอดไลน์รายละเอียดเพิ่มเติมใต้คลิปครับ
ติดเดอร์
ระวังเพจปลอมด้วย เบื่อไหมเวลาดูคลิปฟัง The Ghost หรือฟังเพลงฟินๆ แล้วมีโฆษณาขึ้นมาขัดจังหวะที่เสียอารมณ์ นี่เลย YouTube Premium ราคา 69 บาทต่อเดือน ปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์คุณภาพเสียงก็ดีกว่า ปิดหน้าจอขณะใช้งานได้อีกด้วย แถมสามารถใช้เมลตัวเองและต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับใครที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นอยู่ก็สามารถย้ายมาใช้งานกับเราได้ สมัครวันนี้รับ YouTube Music มูลค่า 129 บาทไปเลยฟรีๆเพียงสแกน QR Code ไลน์ที่ขึ้นบนหน้าจอ พิเศษสุดๆสำหรับคนที่บอกว่ามาจากช่องแฮมไรเดอร์ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือน ใครที่สนใจผมปักลิงก์ไว้ให้แล้วที่ใต้คลิป รับประกันจากช่องแฮมไรเดอร์ไว้ได้ชัวร์แน่ผมมีโอกาส 2 นัดนะครับในการทำแต่ละภารกิจ และนี่ คือภารกิจที่ 1 ของผมครับ
ดูครับ
ปิด skill ทั้งหมด และชนะ นั่นหมายความว่าผมไม่สามารถใช้ skill ทั้ง 4 skill นี้ได้ และใช้ได้เฉพาะ skill ติดตัวของนักเตะแต่ละคนเท่านั้น
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เพราะฉะนั้นผมก็ต้องจำ skill ของนักเตะตัวรุกให้ได้นะครับผมเอาแค่ตัวรุกก็พอกองหลังเนี่ยน่าจะไม่ได้ใช้ skill ซึ่งหลังจากที่ผมใช้เวลา 1 นาทีในการนั่งจำ skill ของนักเตะมานะครับผมเนมา rainbow หรือว่าท่ากระโดดข้ามหัวคันโตน่าเนี่ยเป็นรูเล็ตหมุนตัวหรือว่าซีดาน turn เปเล่เนี่ย lane change หน่อยน่าจะได้ใช้บ่อย แจซินโยรูเล็ตซีดาน turn เช่นเดียวกันซีดานก็ซีดาน turn เปียโล
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
lane change เปียโลกับเปเล่น่าจะแบกเกมที่ 1 ครับผม และนี่คือคู่แข่งของเรา OVR แค่
เนื้อทิ้งไป
98 แผนหลัง 3 ของเราฟาดไป 106 ถ้าทุกคนสังเกต
ไปถุงแล้วถุง 15 บาท
ตรง sprint หรือว่า skill นะก็จะเห็นว่าไม่มีให้ลูดซ้ายลูดขวา
ไปเกลือเดียวทำเกลือเดียวแล้วก็
นั่นหมายความว่าผมไม่สามารถใช้ skill อื่นๆได้นะ
ตัวเนี้ยถ้ามันไม่มีน้ำจะลงเกมไม่
นอกจาก skill ติดตัวอย่างเช่น
เนื้อจะเหลือแค่ไหน
ซีดาน turn
ใช่
และปั่น
ไปสามมาขายเงินมาใส่ให้มาเคี่ยวเกลือแล้วก็เลาะเนื้อออกเลยครับ
เกือบ 20 นาที คันโตน่าไป
เลาะเนื้อจากกระดูก เอากระดูกออกเอาตัวเนื้อ
สวย fake shot ได้ นี่มาปั่น yes
ไม่ไปเดี๋ยวไป
1-0 ครับ นาทีที่ 28 เนมา
จะ
fake shot เพื่อใครมีคำถามในใจนะว่าพี่มึงใช้ fake shot ได้อย่างไร
ต้องโดนเลย
ซึ่งก็ต้องบอกว่า fake shot มันเป็น skill พื้นฐานนะครับ มันไม่รวมอยู่ในเซต skill move นะ แค่ปุ่มยิงลากซ้าย ก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนั่นเท่ากับว่าผมก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน มาดูว่าเราจะบวกประตูที่ 2 ได้หรือเปล่านะครับ ขวาโล่ง yeah yes
คอยดู
กินผสมกินมันก็ หมูชอบกินมัน
กำลังไป
บะหมี่เย็นตาโฟกับจิ้มเราไป
ระวังด้วย
กินตอนบ่าย กินน้ำชาที่ว่าแช่ติดไว้ให้มันเป็นวุ้นอ่ะ เอาทิ้ง
แต่แถวหน้าบ้าน
หมูเตี้ย หมูทอด หมู
เรา ไปเผื่อ ไม่ค่อย
เยอะเลย
เฮ้ย
แล้วก็แบบ
พบศัตรูแล้ว
สี่ที่เขาเรียก
ช่วยด้วย
ไอ้เหี้ยมาบอกมันตอนไหนวะฮะ เพื่อนเพื่อน ปล่อยไปได้ไอ้เหี้ย พี่อาจจะมีหยาบหน่อยนะคะ
คือก็กินขาหมูย่างมา ย่างคุณไม่ซื้ออะไร ไม่มีขาหมูแล้ว ขาหมูราด เพื่อ แล้วกินห้าคำพอไม่ได้หิว น้ำกับมันนะมั้งไม่เอาเคี้ยวไม่ไหว
แหม ชุบใจก็ไม่ชุบไปให้ เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ยเล่นไม่อยากให้เขาเลย แต่ตอนไม่อัด คลิปมันก็เล่นออก ตอนอัดมันก็เล่นไม่ออกเพื่ออะไร เรียบร้อยตายลงมา เสียหน้า เรียบร้อยตายเลยไม่ โง่มันไก่ โง่มันชอบมันเหรอ โง่ไม่ชอบมัน แล้วตอนนั้นก็ตายวง ตายวงแบบไอ้เนี่ย ไอ้ห่า โอ้จะขึ้นอยู่ คลิปที่พอลาดีกว่า